สองซูเปอร์สตาร์ทาทาป่าเบิร์ดควงคู่รับรางวัล Virgin Hitz Awards สองพันหก
Virgin Hits Award สองพันหก ไป
ค่ะ
สดใสมาก ๆ เลยนะคะซูเปอร์สตาร์ทั่วฟ้าเมืองไทยไปร่วมงานกันเพียบ
หล่อคนอืม
อืม และไม่ได้ร่วมงานธรรมดานะคะ บางคนก็คว้ารางวัลกลับบ้านติดไม้ติดมือไปด้วย
อ๋อ ค่ะ
พอพูดถึงซูเปอร์สตาร์นึกถึงใครบ้างคะ
ก็ต้องเป็นพี่เบิร์ดกับทาทาใช่ไหมคะ
อ้าถูกต้องเลยค่ะงั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
กี่ปีกี่ชาติก็ยังครองความนิยมท่วมท้นสำหรับป๋าเบิร์ดของพวกเรานะคะ ที่ในงานประกาศผลรางวัล Virgin Hits Awards สองพันหก เขาก็ได้คะแนนโหวตจากแฟนๆล้นทะลัก จนคว้ารางวัลใหญ่ศิลปินที่ประสบความสำเร็จที่สุดแห่งปีไปครอง โดยขึ้นรับรางวัลพร้อมกับน้องสาวคนสวยทาทายัง ที่คว้ารางวัลศิลปินสากลสุดฮิตแห่งปี ซึ่งนานทีปีหนป๋าเบิร์ดจะได้เจอกับน้องทาทาคนสวย ก็เลยเพิ่งทราบว่าตอนนี้น้องเขาเป็นโรคปอดบวมค่ะ
ที่อยู่ข้างบนนะคะที่ประธานให้ทาทานะคะ
เป็นห่วงน้องไหมครับเพราะน้องเป็นโรคปอดบวม
เดี๋ยว เฉาะ อย่าไปพูดกับน้องมันแบบนี้สิน้องมันเป็นผู้หญิงแต่มันก็เป็นนะ คือน้องมันสวยหนูสวยนะครับ แล้วก็ดีแล้วก็คือทาทาเนี่ยนะครับจะไปดังที่เมืองนอกหรือดังที่ไหนก็ตาม แต่พอเจอพวกพี่เนี่ย มันจะกลับไปเหมือนคนเดิมมันก็จะวีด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 ตลอดเวลา น่ารักเด็กนะครับ
ครั้งที่แล้วปวดหลังใช่ไหมวันนี้เป็นปอดบวมค่ะ เป็นมุกค่ะพี่เป็นมุกขำๆขำๆคิดคิดถึงพี่เบิร์ดมาก วันนี้รู้สึกพี่เบิร์ดแบบผอมมากพี่เบิร์ดสู้ไปเยอะ แล้วก็ ก็บอกพี่เบิร์ดไปเมื่อกี้นี้บอกว่าป๋าธันวานี้หนูมีคอนเสิร์ตไม่ได้นะหนูต้องโทรไปปรึกษานะไม่ได้เลยนะ ได้ลูกได้เดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวโทรมา
เรื่องคอนเสิร์ตของสองซูเปอร์สตาร์มีความคืบหน้ายังไงจะนำมารายงานให้ทราบแน่นอน แต่ตอนนี้มีคนดังอีกหลายคนที่ต้องร่วมแสดงความยินดีด้วย ทั้งหนุ่มๆวงไทเทเนียม ที่เบียดชิงรางวัลศิลปินกลุ่มสุดฮิตแห่งปีที่คุณชื่นชอบไปได้ ส่วนหนุ่มๆกลุ่ม จี เจ อาร์ ก็คว้ารางวัลศิลปินกลุ่มหน้าใหม่สุดฮิตแห่งปีไปฝากกอล์ฟไมค์ที่ไม่ได้มาร่วมงาน รวมถึงหนุ่มบอยพิษณุ ผลผลิตจาก ยู บี ซี เอ เอฟ สอง ของเรา ก็ตบเท้าขึ้นรับรางวัลศิลปินหน้าใหม่สุดฮิตแห่งปีที่คุณชื่นชอบ ป่านนี้เพื่อนๆ เอ เอฟ สอง ก็คงจะรอฉลองกันแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณจริงๆครับก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับที่ให้กันมาครับก็อันนี้คงเป็นแรงที่ทำให้ผมได้ทำงานออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่เลี้ยง
นอกจากนี้ก็ยังมีไอซ์ ศรัณยู ปามี่ เอ บี Normal หอบรางวัลกลับบ้านด้วยนะคะ ส่วนศิลปินที่พลาดรางวัลก็มาร่วมสร้างสีสันแน่นงานเลยค่ะ
กุศลเหล็กสิรินะครับผม เสียชี